คณะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นุ่มโจ พร้อมกับทีมงานเมื่อนี้นะครับผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับหัวหน้า ผู้นำทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับหมอลำเพชรลำเพลิน พี่ไส้นุ่มโจนี่แหละ และก็ลูกคุณแม่สุภาพนาวงศา ซึ่งเป็นลูกหลานปูสนชัยนี่แหละปูห้ามัดและก็ปูทุกพระองค์นะครับวันนี้ขอสวัสดีนะครับทุกท่านเด้อปูทุกๆพระองค์และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเมื่อนี้พร้อมกับนะครับแม่พรพรพิรดี หัวหน้าผู้นำทีมงานพร้อมกับลูกสาวทายาทเพชรลำเพลินน้องนีน่าอาภัสรานะครับวัยสิบขวบเมื่อนี้เวลาหน่อยครับจะมาล่ำถวายให้ปูในปีนี้นะครับให้น้องนีน่ากับแม่นี่แหละเสี่ยวลำเพลินเด้ออาจารย์เด้อสองก่อนสองก่อนต่อกันเลยเมียนเล่นะครับลำเพลินเอาจังหวะเมื่อกี้นี่แหละ ตามที่น้องหักแพงลองเมื่อกี้นี่ นะครับจังหวะลำเพลินสิให้เอาให้แม่พรบอกจังน้อยก่อนแล้วกัน ลูกสาวน้องนีน่าครับ
ก็ มื้อนี้นะคะมีโอกาสได้มากราบคารวะนะคะได้มาทำทำพิธีบวงสรวง วันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีแล้วก็มื้อนี้ลูกหลาน ได้มา กราบขอพรปู่ เป็นนางเอกวงปู่วงยายี่สิบสองปีนะคะ ก็มีโอกาสได้ออกมา สร้างวงเป็นของตัวเองนั่นก็คือหมอลำเพชรลำเพลิน นะคะปีหน้าอยู่ดีมีแห้งลูกหลานก็สิเฮ็ดเป็นวงสองขึ้นมานั่นก็คือหมอลำเสียงสะอ่อนเด้อพี่น้องฝากไว้นำแน่กันแล้วกันหมอลำเพชรลำเพลินกับหมอลำเสียงสะอ่อนนะคะ มื้อนี้มาขอบมาเราปูละเด้อ เลือกงามย่ามดีลูกหลานก็สิจังสีมาข่าวปูอีกเทื่อนึงฝากรถแห่เพชรลำเพลินพร้อมนะคะเอามื้อนี้หมอลำเพชรลำเพลิน สีมาถวายเสียง ถวายเสียงให้ปูแล้วก็ให้ ปู่ย่าพี่น้องหลายๆหม่องเพิ่นได้ชื่นชมยินดี นำกันเด้อพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องวันนี้สายบุญทุกๆสายสายบุญทุกๆท่าน มาตุ่มมาโฮมกันนะคะ
เอาอาจารย์ครับ เอาเงาเลยครับอาจารย์
เพิ่นว่าฟังลำเพลินเพิ่นว่าฟังลำเพลินให้สะเวินหัวใจ ฟ้อนใส่หมอลำเพลินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับก่อนลำตีกองน้ำพี่น้องตีกองน้ำ แล้วพอจะมาถึงกำ นาทีทำแม่น้ำเอ่ย ละนั่งสิละเครื่องลง นั่งสิปงเนื้อเครื่องไว้ ลงลอยลิ้นแม่นาที ละเอิญใส่เป้ากำพุ่น ละ งใส่เป้ากำพี่มาลอยลองไปนำกัน เล่นพนันกินหัวเล่นหมากงูนกกินหางมาไล่กันอยู่ใน น้ำเออ ตีกองน้ำตีกองน้ำพี่น้อง ลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเด้อชายมาเห็นอ้ายชายงามรูปหล่อมาเห็นอ้ายชายงามรูปหล่อตอกกระทบได้พออย่าขอเว้าเกี่ยวพัน บ้านอยู่กำเขตทินแดนใดมีคนจองหัวใจแล้วไปนอกคุณพี่ มาวันนี้ ขาดบ่มีแล้วก็อย่าขอเว้าเกี่ยวพัน ตัวฉันนี้ยังเป็นโสดได้โปรดพิจารณา เที่ยวลำหาเลี้ยงชีวาเที่ยวลำหาเลี้ยงชีวาจากบ้านเมืองมาด้วยใจอาวรณ์ พอจนละต้องทนทุกข์ยากลำบากอดหลับอดนอนจากบ้านและเหมือนนกไร้คอนจากบ้านเหมือนนกไร้คอนไปที่สะอ่อนรับไว้เป็นแฟนไปที่สะอ่อนรับไว้ เป็นแฟน โอดสาแม่นสายตามาใส่โอดสาแม่นสายตามาใส่เป็นแรงใจอีน้องแหกมองโอกอนไอ้และผู้ย้อนอยากไปยังดีมีคติทางใจอย่าไหลนั่งลงหานคนไกลบ้านไกลเมืองตั้งต่อคนไกลบ้านไกลเมืองตั้งต่อคนรูปหล่อจังอายอยากไปไว้เห็นแล้วเห็นแล้วอย่าให้อกหัก หลงรักตั้งแต่แรกเจอ หากฟังขอจองใจเธอมีไหมแล้วเออแฟนเธอมานำเอาบอละเอาบอละไอ เอาบอละเอาบอละไอ เอาได้ละบอสาวบอลำเสียดายไอ้บอบอลำเสียดายไอ้บอบอลำอกสาวหมอลำละตกต่ำเหลือเกินมันพอกระเทินน้อสาวหมอลำมันพอกระเทินน้อสาวหมอลำ เฮ้ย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 อ่า ตีกองน้ำลอยลองคนเดียวแต่ว่าคนละนำละบ่ทันพันพอมีไผนอหัวใจว่างอยู่มีไผนอหัวใจว่างอยู่บ่มีคู่จังน้องบ่ลอยลองคู่กันอยู่น้ำนั่นอายสิเฮ็ดแนวใดอยู่น้ำนั่นอายสิเฮ็ดแนวใดแล้วแต่ใจของชายบ่ว่าเลยทางน้องบ่ว่าเลยทางน้องทางน้องผู้ทางน้อง ให้ลูกสาวถวายเสียงต่อเด้อพี่น้องเด้อน้องนีน่าลำเพลินจะก่อนหนึ่งนะคะ
โอ้ยได้ชายตัวของน้องห้วยไผมามองจ้องเกิงใส่เป่าโดนไม่เศร้าหัวหน้ามาจ้องใส่แฟนเนื้อนุ่มแน่นผิวพองโดนย้ายไผสีมามองเมินบ่เชิญเด้อพี่มองดีหรือพ่อคนเก่งไม่รักอย่าเบ่งมองตาให้ลงไม่รักอย่ามองสิคนในตาชอบคนละสับปะรดเสียจริงผู้หญิงเขาไม่ใจง่ายยอดชายไม่ต้องแต่ฉันจ้องเอาดูตาเป็นมาเนือกไม่รักฉันจะมามองทำไมมองไปทางอื่นสิพี่น้องนี่ขี้อายขี้อายอุ้ยตายตายพี่ใจอย่ามองมองอย่างบ้ามันจะเสียเวลาดวงตาเสียแปวเลี้ยวมองตาเศร้าๆสิมาเยยเห็นยังมองก็ช่างยังบ่มีแฟนบ่มีแช่หักแหงเปลี่ยวใจไผกามาจับได้ไผยังไรกูหนูสิมอบให้อายใจนอกดูเดินควงกับใครนั่นพี่ดูสิมองเอามองเอาเดินควงเกี่ยวแขนกับเขาไม่รักกับเรามองมาทำไมหัวใจน้องนี่สะอื้นไปรักคนอื่นแล้วมองมาทำไมใจร้ายไปกว่าในในชอบอกชอบใจฉันได้ทุกวันใครกันดูนั่นสิน้องชอบมองพวกเราจริงว่า มองได้ไหมกับพริบลูกตาแปลกจริงสินะเรากลางวงลงลงเสียงแล้วเนี่ยแช่ว่าเก่งลงเสียงแล้วเนี่ยแช่ว่าเก่งมองแล้วเบ่งออกซ้ำไปจอยบ่สนนี่ให้พ้นคนมาไล่คนมันที่สมกับรักอยู่ดนสมเจอเพอละไว้ใจยังบ่นายใช้ว่ารักอย่าจ้องมองให้หวั่นไหวหัวใจน้องนี่หากเนื้อพี่ทำรังสายตามามองส่งท้ายสายตาเรืองรองไม่รักอย่ามองประเดี๋ยวต้องเดินดีมองคนนี้หนีไปควงคนใหม่มองคนนี้หนีไป ความคนไม่ไผ่ที่ไปเสียเจ้าคนเบาบ่จริงเหมือนน้ำจริงยศอยู่แบบอ่อนบอจะอ่อนจะไล่จับใช้มองไม้ใช่แท้ๆแล้วมาสก่อนบอนประทันได้ต้มสิแกงได้จังใดพอบอกให้ไผแกงทางมองน้องบ่สนจะไล่จำใช้สิมาเยยจำใช้สิมาเยยเออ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 
จบลงไปนะคะ เดี๋ยวให้น้องนีน่าลอง